จะเป็นไรไปคืออย่างนี้ เวลาพระอภัยมณีเป่าปี พวกไพร่พลโยธาทั้งหลายก็จะต้องหลับหมด แต่พวกเรา เอาประหลอดหยอดใส่หูไว้ แล้วก็ถือคบหญ้าทาน้ำมัน กองดินปืนมีฟืนเรียงรายอยู่ ก็จุดเพลิงคลอก ให้มันลุกขึ้นมามันจะรอดไปไหน ต่อให้อยู่ยงคงกระพันมันก็ต้องสิ้น นางละเวงวันลาจึงมอบให้ทหารของสังฆราชบาทหลวงไปจัดการ ส่วนพระนางเองก็มานั่งถอนสะอื้น อยู่กับสามนาง บนพระพาหน้าป้อม คิดว่าคราวนี้ การที่จะฆ่าพระอภัยมณีเห็นจะสำเร็จ แต่เมื่อคิดถึงสารที่ชะออดชะอ้อนก็ให้สงสารเป็นยิ่งนัก จะตัดรักก็ตัดไม่ขาด ได้แต่สะท้อนถอนใจอยู่ล่ำไป จนกระทั่งยามสอง ได้ยินเสียงกลองเกาะตีสนั่น นางก็เคลิ้ม ฝัน แล้วก็สะดุ้งตื่น ร้องกรีดผวา สามนางก็ตรงเข้าเฝ้า แล้วก็ถามความ นางเรงวันลา ยังทรงพระทัยตื้น เต้นตึกตึกตึก แล้วก็เล่าความฝันให้ฟังว่า เราฝันไปว่า พระสังฆราช จุดไฟเผากองทัพผลึก พระอภัยมณีหนีเข้ามากอดเราไว้จน กายและคอของเธอขาดกระเด็นออกมาเป็นสอง เธอรวบรัดกอดเรา เรารู้สึกอายและตกใจร้องขึ้น ฝันนี้เห็นทีจะไม่ค่อยดีเป็นแน่ เราจะเสียที หรือว่าจะสมอารมณ์หมายอย่างไร ช่วยทายให้เราฟังหน่อย นางยุพาภกาจึงบอกว่า หม่อมฉัน อยู่ด้วยท่านอาจารย์ผู้เฒ่า ได้เล่าเรียนวิชา ทำนายเหล่านี้มาตามตำราแล้วไซ ยังเรียกว่าเป็นราชาโชค และนิมิตดีพระเจ้าค่ะ ว่าแล้วนางก็ทำยิ้มไปยิ้มมาอยู่ในหน้า ไม่ทายออกมา นางละเวงเห็นเช่นนั้นก็ประหลาดใจ ถามถึง3 ครั้งนางจึงบอกว่า ตามตำรานี้ พระอภัยมณีเห็นจะไม่เป็นอะไรแน่ แต่กลับจะ กระชับชิด สนิทสนมกับพระมารดายิ่งขึ้น ที่เธอรวบรัดประคับประคองนั้น หมายถึงว่า พระอภัยมณีย่อมถือสัตย์เป็นเที่ยงแท้ อันตำราที่ว่าครูเฒ่า เผาเพลิงนั้นเล่า คือครูเฒ่าจะโกรธพระแม่ไม่รู้หาย ตายจริง นางเรงวันลาเอามือลูบอก ถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะแก้ไขอย่างไรดี สามนางคิดไปคิดมาก็คิดไม่ออก จนกระทั่ง นางยุพาภกานึกถึงหนังสือที่พระอาจารย์ให้ไว้ จึงแก้ออกดู ก็เจอเป็นคำทำนายเอาไว้ว่า พระอภัยมณีอย่าได้ทำร้ายเขา จะสูญเผ่าพงชาติพระศาสนา เป็นคู่สร้างนางละเวงวันลามา ถึงไตดา ยุคแล้วไม่แคล้วกัน แม้นบาทหลวงล่วงรู้จะขู่ถาม อย่าบอกความ ดังว่า จะฆ่าให้อาสัน ผู้มีบุญขุ่นหมองจะป้องกัน จะสืบพันธุ์พงกษัตริย์สวัสดี เมื่อแม่เลี้ยงได้ผัวตัวเป็นลูก จะพันผูกพึ่งพาเป็นราศี ตามวิสัยในจังหวัดปัตตภี อย่าไปถือผีพวกฝรั่งเมืองลังกา สี่นางได้ฟังต่างนั่งนิ่ง เพราะเป็นจริงราวกับตาเห็นทีเดียว แต่นางละเวงไม่สบายใจ เพราะเกรงไปว่าถ้าทำอย่างนี้ พระสังฆราชบาทหลวงจะต้องโกรธแน่ จึงตรัสถามยุพาภกา เราจะเชื่อหนังสือ หรือจะเชื่อพระสังฆราชกันดีแน่ บอกมาเถิด แม่จะทำตามทุกอย่าง หม่อมฉันคิดว่าต้องเชื่อตามคำพระอาจารย์บาทหลวงเพคะ ถ้าอย่างนั้น ลำพาสลีล่ะ อันนางลำพาสลีนั้น ตั้งแต่ศรีสุวรรณถูกเนื้อต้องตัวคราวลบกันแล้ว ใจคอไม่อยู่กับเนื้อตัวเลย แล้วเมื่อมาถูกถาม เอาซึ่งหน้าอย่างนี้ นางก็ทูลไปตามความจริงว่า อันหม่อมฉันนั้น ถึงแม้ว่าใจไม่อยากจะมีสามีก็จริง แต่ก็เกิดข้อกรรมทำเข็น เมื่อครั้งพ่ออยู่ ใครมาขอออกเยอะแยะก็ไม่ปรารถนา แต่คราวนี้หมดปัญญา เพราะมาคราวรบกับศรีสุวรรณ เธอมาปล้ำจูบลูบคำทุกสิ่งทุกอย่าง เหลืออย่างเดียวแต่ความเป็นผัวเท่านั้น มาดว่าจะมีใหม่ หม่อมฉันก็จะไม่ยอมปล่อยให้เป็นสองชายเป็นอันขาด ถึงอย่างไรก็ถือว่าศรีสุวรรณนั้นเป็นผัวแล้ว หากเธอตายก็จะขอตายตามไปด้วย แต่ถ้า ไม่ตาย ก็จะลบ ไม่ยอมคบค้าสมาคมด้วย หากพระนางตัดใช้ให้หม่อมฉันฆ่าเขา ก็จะขอเชือดคอตนเองตายตามเข้าไป พระแม่เจ้ายังสาว ถ้าพระอภัยให้สัตย์ว่าจะตัดศึก ก็ควรจะไต่ตองให้ดีก่อน เพราะถ้า ลวงหลอก คลอกเขาไม่ตาย ก็จะชิบหายสิ้นทั้งเกาะลังกาเลยทีเดียว อันหนังสือของท่านอาจารย์เขียนไว้ก่อนนั้นนานนักหนาย่อมเชื่อได้ โบราณว่าอะไรไว้ ทำยังไงก็ต้องถูกต้องถือว่า ตำราเป็นหลัก หากพลาดผิดพลั้งก็จะลำบากใครจะช่วยเราได้ มันก็อกเดียวกันเหมือนกัน เมื่อพระอภัยไล่สกัดกั้น ข้ารบไม่ทัน เธอได้ทีก็โฉบเข้าโจมจับ ข้าจึงลวงให้สัตว์เธอไว้ และก็เมื่อจิตใจเราไม่ชั่ว แต่ตัวเราชั่วไปแล้วจะทำอย่างไรได้ ถึงแม้ว่าไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินจะนินทาเทวดาก็คงจะเห็นใจ ว่าแต่ท่านสังฆราชบาทหลวง ไปลวง ล่อลวงฆ่าเขาอย่างนี้ เราจะทำยังไงยังไงช่วยเขาได้ เพราะดีไม่ดีถ้าเขาไม่รู้ความจริงเราก็จะแย่ หม่อมฉันว่าออกไปพบตัวต่อตัวดีกว่า ส่วนเรื่องอื่นเอาไว้แก้ไขทีหลัง หม่อมแม่จะเห็นเป็นอย่างไร นางลำพาสรีให้คำแนะนำ ตกลง ฝ่ายสังฆราชก็สั่งทหาร ทั้งไพร่นายให้เอาประหลอดหยอดหูเตรียมหญ้าเตรียมฟืนไว้มากมายจะเผา แล้วก็กำชับทหารเหล่านั้นว่า ถ้าโบกธงออกไว้เมื่อไหร่ ก็ให้พวกเจ้าเอาไฟคลอกให้หมด พระอภัยมณีนั้นเล่าไม่ต้องทำอะไร นอกจากนอนลืมตาคิดถึงนางละเวงเท่านั้น ใครจะไปอย่างไรทำอย่างไรก็ไม่คำนึง นอนไปก็ได้ยินเสียงแว่วๆว่านางละเวงวันลาเรียก บางทีมองไปก็เห็นนางมายืนอยู่ข้างๆลุกขึ้นหมายจะไปประคอง เผลอไปกอดเอาเสาเตียงเข้าหลายหน คิดไปคิดมาก็กลุ้มจนบอกไม่ถูก พอรุ่งเช้า ก็ออกไปยังพระพาที่ประทับ มีศรีสุวรรณ สินสมุทร และบรรดานายไพร่พร้อมหน้า พลางก็บอกว่า นางละเวงจะออกมาพบกับเรา ตามสัญญาที่ให้ไว้ เพราะฉะนั้นใคร อย่าได้ไปทำร้ายเขาเป็นอันขาด เราจะขอสู้แต่ผู้เดียว เกี่ยวให้ติดจงได้ ศรีสุวรรณเห็นพระพี่ละเมอเพ้อหลงไหลไม่ได้สติอย่างนั้นก็รำคาญจึงทูลว่า เมื่อตัดดังนั้นไปแล้ว น้องก็จะรบแต่พวกน้อง เมื่อออกมาข้างนอกแล้วก็สั่งให้ศรีสมุทรและเจ้าสามพราหมณ์ ให้ระวังให้ตรงหนัก เพราะศึกตอนนี้กำลังวุ่น ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร กล่าวทางนางละเวงวันลา พอรุ่งเช้าก็เข้าห้องสงฆ์แต่งองค์ทรงเครื่อง ลูบไล้เครื่องหอมเครื่องย้อมรวมทั้งเสน่ห์เล่ห์กลพร้อมสรรพ อันเสน่ห์ของนางละเวงวันลานั้น กล่าวว่าถ้าใครได้เห็นหน้าก็นึกรัก ยิ่งเข้าใกล้ก็เหมือนกินเหล้าเมามัวไม่รู้ส่าง อยากจะกอดอยากจะจูบ แต่งตัวสวยดังกินนอนแน่งน้อยแช่มช้อยโฉมเอาอย่างนั้น แต่งเสร็จแล้วก็ลีลามาขึ้นรถ พร้อมด้วยสามนารี จนกระทั่งมาถึงทัพหน้า พระอภัยมณีก็ทราบว่า นางละเวงมาก็ดีใจ รีบขึ้นหลังม้ามาถึง พอเห็นหน้านางละเวงวันลาก็เท่านั้นก็ล่ำล่ำแทบจะเข้าไปอุ้มนางเอาทีเดียว ไม่ว่าจะพิษตรงไหน ขนงเนตรเกตแก้มเหมือนลูกจันแจ่ม ตะลึงไปอยู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วก็ตรัสว่า แม่วันลายาหยีเจ้าพี่เอ๋ย กะไลลืมรักเฝ้าหักโหม พี่คนซื่อ หรือมาลวง ให้สวงโสม จึงลุกโลม ติดตามด้วยความรัก แม่คิดร้าย หมายรบไม่ครบแล้ว หรือน้องแก้วแลดูยังรู้จัก มีเมืองใหม่ไฟสว่างกระจ่างพัก แม่นงรักลืมแล้วหรือแก้วตา โฉมนางละเวงวันลาฟังผ้าภัยเกี้ยวก็ให้รู้สึกพระทัยอย่างบอกไม่ถูก ละทวยทอดมองดูแล้วก็ทำแย้มเยือนเชือนพระเนตร ทำกิริยาอย่าง นางละครแล้วก็ตรัสว่า ขอบพระคุณเหลือเกินที่การุณหม่อมฉัน ที่อุตส่าห์หักหาน ทำข่มเหง เมื่อพบกันสัญญาว่าจะหย่าทัพ แต่ก็หากลับไม่ คราวนี้ จะมาแกล้งว่ารักอย่างโน้นอย่างนี้ ใครจะเชื่อได้ เห็นพระทัยแล้ว ก็ว่าไม่ทำตาม เหมือนตรัสว่า วันนี้ได้สัญญาว่าจะมาพบ เหตุใดจึงไม่ถืออาวุธมา จะได้รบกันให้เห็นดำเห็นแดง หรือว่าจะขับทัพอย่างไรก็ว่ามา อนิจจา วันลาของพี่ คำพูดที่พูดกันนั้น พี่ยังปฏิบัติอยู่ ไม่ได้ผิดเลยสักนิดเดียว พี่ได้ปลุกทัพ กับลังกาไปหมดอย่างนี้ ยังจะมาว่าพี่ไม่ทำตามที่พูดอีกหรือ น้องสิ พี่รอแทบแย่ หายเงียบ กลับเข้ากรุงลังกาไปเลย ใครกันแน่นะที่ไม่รักษาคำพูด พี่นอนระทมตมตอม แทบจะตายเสียหลายหน ที่พี่แต่งสารมาบอกเพราะพี่ทนไม่ไหวจริงๆใจพี่เลิกทัพกลับไปอย่างไร ในเมื่อพี่รัก แม่ยอดหญิงชาวสิงหลคนนี้เข้าหัวใจ หากว่าพี่ไม่ตาย เรื่องจะให้ละเวงวันลาของพี่ ไปตกอยู่ในมือคนอื่นนะอย่าพึงหวังเลย พี่มานี่ ได้หมายว่าจะรบกับน้องเมื่อไหร่ พี่มีแต่มันจะมารักอย่างเดียว ตัวของพี่ ถ้าหากว่าแม่แค้นเครียดเกลียดชังอีกตรงไหน จะเชือดเนื้อเถือหนังเอาก็ได้ตามใจ พี่ไม่ว่าเลย ขออย่างเดียว ขอให้พี่ได้กอดแม่มิ่งมิตรพิสมัยเท่านั้นเป็นพอ ขาดใจตายซะเมื่อไหร่นั่นแหละ จึงจะยอมให้ห่างไป ฟังพระอภัยมณีโอดครวญดังนั้น อกหญิงที่ไหนใครจะทนได้ นางถอนสะอื้น แต่ครั้นแล้วก็หวนคิดว่า เกรงใจสังฆราชบาทหลวง ก็จึงแกล้งบอกไปว่าพระองค์เนี่ย ช่างสรรแต่คำเพาะพิงออกมากล่าว แต่ความจริงแล้วหาเป็นอย่างนั้นไม่ น้องไม่เชื่อคำของพระองค์หรอก อย่ามัวแต่พร่ำรักนักเลย เชิญมารบเอาศีรษะไปตามประสงค์ของพระองค์เถิด ว่าแล้วนางละเวงวันลา ก็ลงจากรถขึ้นม้า ทำให้ ปักธงเป็นสัญญาณรบ ต่อหน้าคน แล้วก็บอกว่า ถ้าน้องวอดวายตายจากไปแล้ว ขอให้พระองค์ จงผ่านแดนสิงหน แต่ถ้าพระองค์แพ้ น้องก็จะให้ยกทัพ ของน้องกลับไปซะเลย แล้วก็ อย่าได้มาลาวีอีกต่อไป อันหญิงสิงหนอย่างน้องคนซื่อนี้ ถ้าใครขืนดื้อดึง จะสู้จนยิบตาเลยทีเดียว ไม่เหมือนนางสุวรรณมาลีเขาหรอก เขารู้จัก จริตกระบิดกระบวนดี พระอภัยมณีรู้ว่านางหยอก ก็ส่งพระสวนแล้วก็บอกว่า พี่ก็อยากแต่จะรักอย่างเดียว ไม่อยากจะรบ เอาเถอะ ถ้าพี่ผิดจริงแล้ว แม่จะทำอย่างไร ก็ไม่ขอต่อตีกับแม่เป็นอันขาด ว่าแล้วพระอภัยมณี ก็ขับม้า เข้าไปตรงๆ นางละเวงหารู้ไหมว่าพระอภัยมณีจะมาไม้ไหน ก็ขยับจับกริดไว้ สามนางก็ต่างนาวสาย ธนู คอยดูทีอยู่